ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Malaguti ในการเปิดตัว Madison หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์ในแบบสปอร์ตพรีเมียมรุ่นแรกของประเทศไทย ซึ่งได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยราคาค่าตัว เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ก็ได้สร้างความฮือฮาให้กับวงการมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างมากในขณะนี้ มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาครับว่า สเปคของเครื่องยนต์ Madison หนึ่งห้าศูนย์ นั้นเป็นอย่างไร อัตราเร่ง ความเร็ว เร้าใจแค่ไหน จุดเด่นของตัวรถมีอะไรกันบ้าง วันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังถึง สิบ จุดเด่นของเจ้า Madison หนึ่งห้าศูนย์ ให้ฟังกันครับ เริ่มจากข้อแรกก็คือ Madison หนึ่งห้าศูนย์ นั้น มันคือสกูตเตอร์สายพันธุ์อิตาเลียน แบรนด์ยุโรป ดีไซน์สปอร์ตพรีเมียม ให้ความเฉียบคมตั้งแต่หัวจรดท้าย เสียงจากผู้ชมในรายการของเราต่างก็ให้การยอมรับว่า มันมีความสวยงาม สปอร์ตหรู ดูโฉบเฉี่ยว เร้าใจ ต้องยอมรับครับว่า ดีไซน์ของเจ้า Madison หนึ่งห้าศูนย์ ในคราวนี้ โดนใจวัยรุ่นไทยเป็นอย่างมากครับ จุดเด่นข้อที่สองก็คือ เรื่องของการผลิตและประกอบในประเทศไทย Madison หนึ่งห้าศูนย์ ใช้ชิ้นส่วนในเมืองไทยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถ เครื่องยนต์นำเข้าจากเวียดนาม ส่งผลให้สามารถควบคุมต้นทุนการผลิตได้เป็นอย่างดี บวกกับผู้บริหารของ Malaguti Thailand ที่วางนโยบายเชิงรุก ต้องการสร้างตลาดอย่างจริงจัง จึงวางราคาไว้ไม่แพง ถือว่าราคาย่อมเยาทุกคนจับต้องได้ นี่คือจุดเด่นข้อที่สองครับ ข้อที่สาม หลายคนเป็นห่วงเรื่องของการให้บริการหลังการขาย Malaguti นั้นใช้โชว์รูมร่วมกันกับแลมเบรต้าซึ่งมีอยู่แล้วในขณะนี้กว่า สี่สิบ แห่ง จะเพิ่มเป็นกว่า ห้าสิบ แห่งในอนาคตอันใกล้ ดังนั้นต้องถือว่า Malaguti นั้นไม่ได้เริ่มจากศูนย์ มาถึงก็มีโชว์รูมพร้อมรอขายทันที การให้บริการหลังการขายก็ถือว่าทำได้รวดเร็ว จากการสอบถามไปยังผู้บริหารของ Malaguti Thailand ยืนยันครับว่า ถ้าเป็นอะไหล่ในประเทศไทยไม่มีปัญหา ส่วนอะไหล่ต่างประเทศมีความพยายามในการตอบสนองให้เร็วที่สุดครับ ไม่ต้องรอนานเกินไปเหมือนกับแบรนด์ที่มีการนำเข้าจากยุโรป หรือจากอินเดียก็ตาม จุดเด่นข้อที่สี่ก็คือเรื่องของเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี บล็อกใหม่ สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำ จ่ายเชื้อเพลิงด้วยหัวฉีดของบอชจากเยอรมนี แต่เป็นโรงงานผลิตในเมืองจีน ควบคุมคุณภาพโดยฝรั่งครับ หัวฉีดเป็นแบบสี่รู มีท่อเวนจูรี่นะครับขนาด สามสิบ มิลลิเมตร ให้อัตราเร่งที่ดีตั้งแต่ออกตัวไปจนถึงรอบสูงสุด หลายท่านสอบถามถึงเรื่องของ top speed ว่าทำได้เท่าไหร่ เจ้า Madison หนึ่งห้าศูนย์ ทดสอบโดยโรงงานทำได้ หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ย้ำนะครับว่า หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นตัวเลขบนหน้าปัดเรือนไมล์ติดรถความเร็วในช่วงปลายจาก เก้าสิบ ขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั้นทำได้เร็วครับ แต่ว่าจาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ต้องใช้เวลานิดนึงในการแช่รอบแช่เครื่องยนต์ จุดเด่นข้อที่ ห้า ก็คือเรื่องของการใช้จอเรือนไมล์แบบ แอล ซี ดี ที่มีการออกแบบวัดรอบ สองข้างซ้ายขวา ตรงกลางเป็นตัวเลขความเร็ว โดยวัดรอบของเจ้า Madison หนึ่งห้าศูนย์ นั้นออกแบบได้อย่างเก๋ไก๋ เท่ ทันสมัย เป็นแถบสีฟ้า ถ้าบิดเกิน เก้าพัน รอบก็คือเข้าสู่ red line แถบวัดรอบจะเป็นสีแดง ให้ความสวยงามแปลกตาไม่เหมือนใครครับ จุดเด่นข้อที่ หก นะครับก็คือเรื่องของดีไซน์ ชุดไฟหน้า แอล อี ดี พร้อมไฟ ดี อาร์ แอล เป็นแบบ แอล อี ดี เช่นกัน ซึ่งให้ความแหลมคมโฉบเฉี่ยว รับกับดีไซน์ของแฟริ่งหน้า ให้ความล้ำสมัย ซึ่งดีไซน์ในภาพรวมของช่วงหน้าบอกเลยครับว่า ให้ความเฉียบคมเป็นอย่างยิ่ง จุดเด่นข้อที่ เจ็ด ก็คือ ชุดไฟท้ายของ Madison หนึ่งห้าศูนย์ นั้นออกแบบเป็นไฟ แอล อี ดี ให้ความสวยงามแบบรถสปอร์ต บวกกับดีไซน์ช่วงท้ายแบบเปลือยบังโคลนหลัง ทำให้ท้ายดูเชิดโด่งสวยงาม ดูโล่งตา มาพร้อมกับกันดีดที่ล้อหลัง และป้ายทะเบียนที่แตกต่างไปจากสกูตเตอร์หรือรถมอเตอร์ไซค์ เอ ที ทั่วๆไป จุดเด่นข้อที่ แปด ก็คือ ถังน้ำมันที่อยู่ตรงคอนโซลกลาง ให้ความจุมากถึง สิบ ลิตร เติมทีเดียววิ่งได้ยาวไกล ขณะที่รถมอเตอร์ไซค์ เอ ที หรือออโตเมติกของยี่ห้ออื่น ความจุ ห้า ลิตร เจ็ด ลิตร หรือไม่ก็ แปด ลิตร จุดเด่นข้อที่ เก้า ก็คือ ความสูงเบาะนั่งสูงเพียงแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร เตี้ยกว่าทุกรุ่นครับในคลาส หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี ก็ตาม ส่งผลให้คนที่มีความสูงไม่มากนักก็สามารถขับขี่ได้อย่างสบายๆ จุดเด่นข้อที่ สิบ ก็คือ การใช้ดิสเบรกหน้าแบบ สาม ลูกสูบ ทำงานประสานกับเบรกหลัง หนึ่ง ลูกสูบ ในแบบ Combined Brake System ซึ่งก็หมายถึงการกระจายแรงเบรกหน้าหลังทำงานพร้อมๆกัน ถ้าเรากดเบรกข้างขวามือ คาลิปเปอร์คู่นอกของชุด สาม ลูกสูบนี้จะทำงานกดเบรกหน้าเพียงอย่างเดียว แต่ถ้าเป็นการกดเบรกข้างซ้ายมือ ลูกสูบที่อยู่ตรงกลางของคาลิปเปอร์แบบสามลูกสูบข้างหน้านั้น จะทำงานพร้อมกันกับเบรกหลังครับ ซึ่งจะช่วยให้การเบรกนั้นมีเสถียรภาพที่ดี มีความมั่นคงมากขึ้นนั่นเอง และนี่ก็คือ สิบ จุดเด่นของเจ้า Malaguti Madison หนึ่งห้าศูนย์ ที่เพิ่งเปิดตัวไป พร้อมด้วยราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ซึ่งถือว่าสุดคุ้มในช่วงเวลานี้ครับ